สวัสดีครับผม มื้อนี้กับพ่อกับผมคนหลังคันครับ มื้อนี้ก็สิพามาตกปลาอยู่ไอ้ห้วยครับ หมายนี่คือหมายธรรมชาติครับ ก็เป็นหมายที่ น้ำที่เขาปล่อยออกจาก ห้วยสมงครับ เขามาในนี่นะครับ ปกติก็ มายามไหนก็กินดีอยู่ครับ แต่มื้อนี้ก็บ่ได้ แต่ก็บ่ได้มาโดนแล้ว ก็สิมาลองมังกรครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่28ครับเป็นมื้อเลือกตั้งอบตพอดีเลือกตั้งแล้วก็ เลยได้ลองมาตกปลาเบิ่งครับ มาตามเบิ่งครับว่าสิได้บ่ได้ครับมื้อนี้ ตีลงไม้แรกก็กินเลยครับ กระมังครับเหยื่อยังไม่ทันหนีเลย พันกันมาบ่ นั่นมาแล้วครับตัวที่สองครับมาแล้ว ตีลงไปกินตีลงไปกินเลยครับ กระมังครับมีแต่กระมังครับอยู่นี่กระมังใส่บ้างล่ะ กระมัง พอได้
โอ้เบ็ด น้อย
เอาอีกแล้วครับกินอีกแล้วครับตีมาท่านเลยครับมาท่านได้ตีแล้วครับกินอีกแล้วตีลงไป กระมังครับไม่ได้ปลากระมังกินจัดครับอยู่นี่ปลากระมังหุ่น มาแล้วกระมังให้ตะเพียน เลี้ยงให้ตะเพียน
ปลาสอย
ปลาซอยโอ้ปลาซอยใช่โอ้ตัวใหญ่ครับ ปลาซอยครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ปลาซอย นั่น หมาน ตีไกลว่าไรครับติดไม้ไผ่ครับต้องตีไปไกลว่าท่านเข้าป่าครับไม้ไผ่ เอาขั้นนี้ขึ้นไว้ เกี่ยวกันมาวะ เกี่ยวกันมาเลยนะ มานะครับ ปลากระมัง บรรยากาศครับห้วย นั่นเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว บรรยากาศห้วยครับ ห้วย ปลาไผ่ ไผ่เป็นตาไปเฮ็ดขั้นเบ็ดเนี่ย นะ
นั่นนี่ขั้นพี่
เอาขั้นพี่อีกเอา ขั้นพี่ก็กินบ่นี่ เอา
อ๋อ
เอาหมุนเอาขั้นนี้บ้าง หมุนขั้นนี้บ้าง อะไรมันสิติดใหม่ติดใหม่นี่ กินบ่ผมอยู่บ่ล่ะ
อยู่นะ
รุดไปแล้วมั้ง แล่นอยู่แล่นอยู่แล่นอยู่ปลา เฮ้ยนี่ปลานี่ ปลาสอย ปลาสอยครับมาอีกแล้ว ปลาสอยครับ กินอีกแล้ว ตีลง ว่างเบ็ดบ่ทันแล้วครับกินอีกแล้ว
เบาเถอะ
ปลายัง กระมัง
ประมาณ
กระมัง
โอ้จะใส่หน่อย
ใส่นี่ เบ็ดสามขั้นนี่ถ้ามาคนเดียวนี่เอาบ่ทันครับบงนี้ กิน ใส่เหยื่อบ่ทันครับ ปกติไม้นี่นะครับสิ ตกปรากฏครับตอนคืนนะถ้าตอนคืนเนี่ยตกปรากฏครับ แต่ตอนเว้นบ่ค่อยกินปานใดครับก็เลยต้องมาตกปลาเก็ดยามเว้นครับ กระมังครับ นี่แต่กระมัง ปิดเบ็ดมา ปิดเบ็ดมา ใส่เหยื่อว่าท่านเลยครับ ปิดเบ็ด หลุด
ยังอีกโพด
ผสมไม่นะมันเป็นสี มาแล้วครับก็มา ใส่เหยื่อนะท่านครับกำลังใส่เหยื่อ มาอีกแล้วครับ มัวแต่ปั่นเหยื่ออยู่
เห็นก็สิบ่นี่เนาะยังบ่มัดที่บ่ดึง
มันพันกันเลย
โอ้ ไม่เบาเลย
นั่นเอาเสียเอา นั่นแหละ อยู่ปะ กำมัง กำมังหน่อย
ตีลงไป
ตีลงไปให้กินหล่น
เนี่ย
เนี่ย
ตีลงไปเนี่ยหาย
ใส่งามอยู่ใส่งามอยู่
ไม่ได้ปะ
ช่วงนี้ปลาอ่างบ่กินครับ มาหาตกตามห้วย ก็พอได้กินครับแต่มันสิบ่แม่นปลานิ่นครับมันสิเป็นปลากระมังครับ ส่วนมากสิเป็นปลากระมัง ปลากระมังหลายแต่ยามคืนก็ต้องเป็นปลากดปลากระทิงถ้ามาตกกลางคืนครับ ยามเย็นมีแต่ปลากระมังครับ โอ้ยแห้งอุ้ยแห้งแห้งปลายังวะ ปลายังเอาอยู่ค่อยๆค่อยๆอย่าให้มันเข้าใหม่เด้ อย่าให้มันเข้าใหม่ ไปยังครับดึงแห้งขนาดพูนแล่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 นอุ้ยเขาไหม้เขาไหม้อีสุบมีของตักบ่เดี๋ยวนะ เสียงมีของตักบ่ ฮะ ยังไงรุดไปยัง
บ่มีนะ
บ่มีของตักบ่ลากขึ้นมานี่อุ้ยปากกาครับนี่แหละครับติดโตที่ต้องการครับปากกาครับปากกาครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วครับตัวที่ต้องการครับนี่ครับ ปากกาหรือปลาเพียครับเนี่ย โอ้แลนปูดเลยครับ ตัวแรกมาแล้ว กินจนได้ กินแห้งปูดเลยว่ะว้าตรงนี้โตอยู่นี่ ตีลงเบ็ดกำลังว่างมาท่านใส่เหยื่อกินอีกแล้ว กินเสยเลย เริ่มมาจัด มา
ไปวัง
ตีไปบางนั้นเอาอีกแล้ว ก็มั่ง
ต้นหน่อย
มันก็พันกันนะ
ว่า อันอยู่หมูมัน ผีตะกร้อติดกันสองอัน ตะกร้ออยู่ผีสองอัน
เอา แค่นั้นเอาบ่ทันได้ตีเลยกินแล้ว เอาขึ้นมาสองขั้นเมื่อกี้ ขั้นนี้สุดท้ายเอาตีขั้นนี้ก่อน
โอ้ใส่แว่นดูมัน
กินสองขั้นพร้อมกันเอา กำมังครับไปกำมัง เอาตีลงไปวงหนึ่งนี่ตัวนี้ ขั้นนี้ นี่สองขั้นตีลงไปบ่กิน กินขั้นตีลงไปวงหนึ่งนี่
รุด
รุดที่ตัวหน่อย รุด ก็ยังดึงแห้งเนี่ย ปืนเอาลงไปแล่นแล่นแล่นเว้ยปลายัง ปลายัง
นี่คือยังไง
ปลาติดข่างบ่ ติดข่างมัน
อ่างเอ้ย
แลน <laughs> ปลาสอยติดข่าง
ชอบ
<laughs> ติดท้องเสย
อ่างเอ้ยว่ามันไปแห้งเลย
<laughs> เป็นอะไรติดท้องปลาสอย
เออปัจจุบัน
มันก็ล่ามบ่
ตัวหนึ่งที่ว่าลุ้นกว่าวะ
เออ กินขั้นเก่าตีลงไปขั้นอื่นมากิน
แรงเกิด ใส่ ลงไป มันจะหนังห้ำ เก็บตรงมา
ต่างเหยียบ กินเสย ก็สิกลับบ้านแล้วครับนี่ก็3 โมงแล้วได้เวลาแล้วครับ สิไปลุ้นคะแนนอบต.ว่าผู้ใดได้ เก็บเบ็ดแล้วครับ3 โมงพอดี ออกมาตอน10 โมงกว่า โอ้ยแห้งเว้ยแห้งแห้งแห้งไปยังวะ ไปยังวะเอาอยู่ค่อยๆค่อยๆอย่าให้มันเข้าไหม้เด้ อย่าให้มันเข้าไหม้ ไปยังครับดึงแห้งขนาดพูดแล่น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 อุ้ยเขาไหม้เขาไหม้อีซุปมีของตักบ่เดี๋ยวนะ เสียงมีของตักบ่ ฮะ ยังไงรุด ไปยัง
ผมมีนะ
บ่มีของตักบ่ลากขึ้นมานี่อุ้ยปากกาครับนี่แหละครับติดโตที่ต้องการครับปากกาครับปากกาครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
เบ็ดปักมือ
เบ็ดปากเลย โอ้ มาแล้วครับตัวที่ต้องการครับนี่ครับ ปากกาหรือปลาเพียครับเนี่ย โอ้แหลนปูดเลยครับ ตัวแรกมาแล้ว กินจนได้
เต็มปาก